ถ้าพูดถึงเรื่องเล่าเกี่ยวกับความทะเยอทะยานของมนุษย์ที่นำไปสู่หายนะ ก็คงมีไม่กี่เรื่องหรอกครับ ที่จะทรงพลังแล้วก็ยังตราตรึงอยู่ในใจเราได้ เท่ากับ Frankenstein เรื่องของนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่กล้าท้าทายกฎของธรรมชาติ แล้วก็สร้างสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวขึ้นมา วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวนี้กันครับ เพื่อจะหาคำตอบของคำถามที่มันค้างคาใจมาตลอด ว่าท้ายที่สุดแล้ว ใครกันแน่คืออสุรกายตัวจริง แต่เชื่อไหมครับว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นขึ้นในห้องทดลองที่ไหนเลยนะ แต่มันเริ่มขึ้นที่สุดขอบของโลกท่ามกลางความเวิ้งว้าง แล้วก็ความหนาวเหน็บของมหาสมุทรอาร์กติก ที่นั่นแหละครับที่กัปตันวอลตันกับลูกเรือของเขาได้เจอกับภาพที่ จะว่าไงดี มันเหนือความคาดหมายมากๆ แล้วก็เป็นภาพที่กลายมาเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมทั้งหมดเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ชายคนหนึ่งถูกช่วยขึ้นมาจากแผ่นน้ำแข็ง สภาพของเขานี่คือโอ้โห แทบดูไม่ได้เลย ร่างกายผอมโซใกล้ตาย แต่สิ่งที่มันน่าแปลกก็คือดวงตาของเขาครับ มันลุกโชนไปด้วยไฟแค้น แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้หลงทางนะ แต่เขากำลังไล่ล่าใครบางคน หรือบางสิ่ง ข้ามดินแดนน้ำแข็งที่มันไม่มีที่สิ้นสุดแห่งนี้ และในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเองครับ ชายคนนั้นที่ชื่อว่าวิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดของเขาให้ฟัง เหมือนกับเป็นคำเตือนถึงอันตรายของความทะเยอทะยานที่มันไม่มีขอบเขต เรื่องราวที่จุดเริ่มต้นของมันเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ความหนาวเหน็บกลางมหาสมุทรแต่กลับเริ่มต้นขึ้นในบ้านที่แสนจะอบอุ่น เอาละครับ ในส่วนแรกนี้ ประกายไฟแห่งโอหัง เราจะย้อนเวลากลับไปดูจุดเริ่มต้นของทุกอย่างกัน ไปดูช่วงเวลาที่วิกเตอร์ยังมีความสุข มีความฝัน มีความกระหายใคร่รู้ แต่ความกระหายใคร่รู้นี่แหละครับ ที่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันกลับนำพาเขาไปสู่ความพินาศแบบไม่เหลืออะไรเลย คือชีวิตในวัยเด็กของวิกเตอร์ที่จีนีวาเนี่ยต้องบอกว่าเพียบพร้อมทุกอย่างเลยครับ มีครอบครัวที่รัก มีเอลิซาเบธน้องสาวบุญธรรม แล้วก็มีเฮนรี่เคอร์วาลเป็นเพื่อนสนิท แต่ลึกลงไปในใจของเขาแล้วเนี่ย มันกลับมีความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ คืออยากจะไขความลับของโลกและสวรรค์ให้ได้ ความกระหายในความรู้ที่มันเกินขอบเขตของมนุษย์ธรรมดา และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของหายนะทั้งหมด พอเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยอิงโกสตัด ความหลงใหลของวิกเตอร์ก็เปลี่ยนเป็นความหมกมุ่นครับ เขาคลุกอยู่แต่ในห้องทดลองลับๆ เป็นเดือนๆ รวบรวมชิ้นส่วนจากคนตายเพื่อสร้างชีวิตใหม่ และแล้วในคืนที่พายุโหมกระหน่ำเขาก็ทำสำเร็จ เขาสร้างชีวิตขึ้นมาได้จริง ๆ แต่ทันทีที่ดวงตาสีเหลืองขุ่นของมันลืมตาขึ้นมา ความฝันของวิกเตอร์ก็พังทลายลงทันที กลายเป็นฝันร้าย เขารับไม่ได้กับภาพตรงหน้า กับความอับลักษณ์ของสิ่งที่เขาเพิ่งสร้างขึ้นมากับมือ ในการสร้างชีวิตขึ้นมา วิกเตอร์ได้ปลดปล่อยความน่าสะพรึงกลัวที่ตัวเขาเองก็ไม่อาจจะเผชิญหน้าได้ และนี่ก็คือบาปข้อที่ใหญ่หลวงที่สุดของวิกเตอร์เลยครับ การทอดทิ้ง เขาวิ่งหนี ปล่อยให้สิ่งที่เขาสร้างขึ้นมา ที่เพิ่งจะลืมตาดูโลก ต้องเผชิญกับทุกอย่างเพียงลำพัง ซึ่งการกระทำที่ขี้ขลาดในครั้งนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ของโศกนาฏกรรมทั้งหมดที่จะตามมา เอาละครับ มาถึงส่วนที่ 2 เรื่องเล่าของอสุรกาย คือในขณะที่วิกเตอร์กำลังล้มป่วย จมอยู่กับความรู้สึกผิดของตัวเองเนี่ย สิ่งมีชีวิตที่เขาเพิ่งทอดทิ้งไป มันกำลังค่อยๆ ตื่นขึ้นมา เพื่อเรียนรู้โลกใบนี้เป็นครั้งแรก มันกำลังจะเริ่มต้นการเดินทางเพื่อค้นหาว่า การมีชีวิตอยู่ มันหมายความว่าอะไร คือมันยากมากเลยนะครับ ที่ผมจะจำช่วงแรกเริ่มของชีวิตตัวเองได้ เหตุการณ์ทั้งหมดในช่วงนั้นมันดูสับสนแล้วก็ไม่ชัดเจนเอาซะเลย ลองนึกตามดูนะครับ เหมือนกับเกิดมาในร่างที่โตเต็มวัย แต่ว่าจิตใจข้างในเนี่ยว่างเปล่าเหมือนเด็กทารก ทุกอย่างคือการเรียนรู้ใหม่หมด แยกแยะแสงสว่างออกจากความมืด เสียงออกจากความเงียบ ทุกอย่างมันสับสนวุ่นวายไปหมด แล้วโชคชะตาก็นำพาเขาไปเจอกับครอบครัวชาวกระท่อมครอบครัวหนึ่งครับ ครอบครัวเดอลาซี เขาแอบเฝ้ามองครอบครัวนี้อยู่ห่างๆ เรียนรู้เกี่ยวกับมนุษย์ผ่านการสังเกตการณ์นี่แหละ เขาได้เห็นความรัก ความเมตตา แล้วก็เรียนรู้ภาษาจากพวกเขา ในใจลึกๆก็แอบหวังว่า สักวันหนึ่งเขาจะได้เป็นส่วนหนึ่งของความอบอุ่นแบบนี้บ้าง พวกเขาใจดี พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ประเสริฐที่สุดในโลก แต่น่าเสียดายที่พวกเขามีอคติกับผม พวกเขามองเห็นแค่อสุรกายที่น่ารังเกียจ และด้วยความหวังอันริบหรี่นี่แหละครับ เขาเลยตัดสินใจจะเปิดเผยตัวตน โดยเริ่มคุยกับคุณพ่อที่ตาบอดก่อน ซึ่งทุกอย่างมันก็ไปได้ด้วยดีเลยนะ จนกระทั่งคนอื่นๆในครอบครัวกลับมา แล้วภาพที่พวกเขาเห็นก็คืออสุรกาย ความหวาดกลัว ความรังเกียจนำไปสู่ความรุนแรง และนั่นก็คือจุดจบของความหวังทั้งหมดของเขาครับ การถูกปฏิเสธอย่างโหดร้ายครั้งสุดท้ายนี้ มันได้เปลี่ยนความปรารถนาดีของเขา ให้กลายเป็นความต้องการที่จะล้างแค้น ล้างแค้นคนคนเดียวที่สร้างเขาขึ้นมา แล้วก็ทอดทิ้งเขาไป นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยครับ ความเจ็บปวดครั้งนี้มันได้ดับแสงสว่างในใจของเขาจนหมดสิ้น ความดีงามถูกแทนที่ด้วยความเคียดแค้น และเป้าหมายเดียวในชีวิตที่เหลืออยู่ก็คือ การล้างแค้นผู้สร้าง และนั้นก็นำเรามาสู่ส่วนที่ 3 ครับ วงจรแห่งการล้างแค้น จากจุดนี้เป็นต้นไป ชีวิตของผู้สร้างและสิ่งที่ถูกสร้าง ก็ถูกผูกติดกันด้วยโซ่ตรวนแห่งความแค้น การกระทำของคนหนึ่ง กลายเป็นแรงผลักดันให้อีกคนหนึ่งวนเวียนอยู่ในวังวนของความตายที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้น เหยื่อคนแรกของการล้างแค้นครั้งนี้ ก็คือวิลเลียม น้องชายคนเล็กของวิกเตอร์ แต่ที่มันเลวร้ายไปกว่านั้นก็คือ สาวใช้ผู้บริสุทธิ์ที่ชื่อจัสตินมอริสถูกใส่ความว่าเป็นคนทำแล้วก็ถูกตัดสินประหารชีวิต วิกเตอร์รู้ความจริงทุกอย่างนะครับ แต่เขาก็ไม่กล้าพูด ความเงียบของเขาในครั้งนี้ มันเท่ากับการตัดสินประหารชีวิตคนบริสุทธิ์ไปอีกคน มันเลยกลายเป็นการไล่ล่าที่ทำลายล้างทุกอย่าง เป้าหมายของวิกเตอร์คืออะไร คือการตามล่าแล้วก็ทำลายปีศาจที่เขาปล่อยออกมาสู่โลกอย่างขาดความรับผิดชอบ ส่วนเป้าหมายของสิ่งที่เขาสร้างล่ะ ก็คือการทำให้ผู้สร้างของมันรู้สึกถึงความโดดเดี่ยวแล้วก็ความทุกข์ทรมานแบบเดียวกันกับที่มันรู้สึก ทั้งสองฝ่ายต่างไล่ล่าซึ่งกันและกัน ไม่ต่างอะไรกับเกมมรณะเลย แล้วความรุนแรงมันก็ยิ่งทวีคูณขึ้นครับ คราวนี้ เหยื่อก็คือเฮนรี่เคอร์บาลเพื่อนสนิทที่สุดของวิกเตอร์ การตายของเฮนรี่นี่มันเป็นเหมือนการตอกย้ำเลยนะว่า ตัวตนของวิกเตอร์คนเก่าที่เคยสดใสที่เคยมีความฝัน มันได้ตายไปพร้อมกับเพื่อนของเขาแล้ว เหลือไว้แต่ชายที่จมอยู่กับความสิ้นหวัง และความรู้สึกผิดเท่านั้น และแล้วนี่คืนวันแต่งงานของวิกเตอร์คำขู่ที่ร้ายกาจที่สุดก็กลายเป็นจริงครับ สิ่งมีชีวิตที่เขาสร้างปรากฏตัวขึ้น และพรากชีวิตของเอลิซาเบธเจ้าสาวของเขาไปต่อหน้าต่อตา มันคือการทำลายความหวังสุดท้าย ความสุขสุดท้ายในชีวิตของวิกเตอร์จนหมดสิ้น ณ จุดนี้วิกเตอร์ Frankenstein ไม่เหลืออะไรอีกแล้วจริง ๆ และนี่คือส่วนสุดท้ายครับ การกลับคืนสู่ความมืดมิด เมื่อทุกอย่างที่วิกเตอร์รักได้ถูกทำลายไปหมดแล้ว เขาก็เหลือเป้าหมายในชีวิตแค่เพียงอย่างเดียว นั่นก็คือการล้างแค้น การไล่ล่าครั้งสุดท้ายได้เริ่มต้นขึ้น นำพาทั้งคู่ไปสู่สุดขอบโลก สู่จุดจบที่ไม่มีใครหนีพ้น แต่การแก้แค้นนี่แหละ ที่ทำให้ผมมีชีวิตอยู่ ผมไม่กล้าตายแล้วทิ้งให้ศัตรูของผมยังมีตัวตนอยู่ได้ ตอนนี้ความรัก ความหวัง ทุกอย่างมันได้ตายไปจากใจของวิกเตอร์หมดแล้วครับ สิ่งเดียวที่ยังผลักดันให้เขามีชีวิตอยู่ได้ ก็คือไฟแค้นล้วนๆ เขาอุทิศชีวิตที่เหลือทั้งหมด เพื่อตามล่าทำลายความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตัวเอง การไล่ล่าครั้งนี้ได้พาพวกเขาทั้งคู่ย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด นั่นก็คือดินแดนอาร์กติก ดินแดนที่มันทั้งเว้งว่าง ว่างเปล่า แล้วก็หนาวเหน็บ ไม่ต่างอะไรกับสภาพจิตใจของทั้งคู่ในตอนนั้นเลย และวิกเตอร์ Frankenstein ที่กำลังจะตาย ก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง พร้อมกับคำขอร้องสุดท้าย ว่าถ้ากัปตันวอลตันได้เจอกับสิ่งมีชีวิตตัวนั้น ขอให้ช่วยฆ่ามันที พูดจบ เขาก็สิ้นใจครับ ผู้สร้างจากไปโดยที่ภารกิจล้างแค้นของเขายังไม่สำเร็จ แล้วหลังจากที่วิกเตอร์สิ้นใจไปแล้วนะครับ สิ่งมีชีวิตตัวนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นครับ ยืนอยู่เหนือร่างของผู้สร้าง แต่มันไม่ได้ดีใจเลยนะ กลับกันมันคร่ำครวญถึงความทุกข์ของตัวเอง ถึงโศกนาฏกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้น ก่อนจะหายตัวไป แล้วสิ่งมีชีวิตตัวนั้นก็หายตัวไปบนแพน้ำแข็ง ล่องลอย หายไปในความมืดมิดและไกลโพ้น เพื่อไปพบกับจุดจบ เป็นอิสระจากชีวิตที่มันไม่เคยร้องขอ ทิ้งไว้เพียงคำถามมากมายที่ไม่มีคำตอบ และเรื่องราวทั้งหมดก็นำเรากลับมาสู่คำถามตั้งต้น
ระหว่างผู้สร้างที่เก่งกาจแต่กลับทอดทิ้งสิ่งที่ตัวเองสร้าง กับสิ่งที่ถูกสร้างที่เรียนรู้ความโหดร้ายจากมนุษย์ ใครกันแน่ คืออสุรกายตัวจริง บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่ง แต่อาจจะซ่อนอยู่ในมุมมืดในใจของพวกเราทุกคนก็เป็นได้